สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสอนหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง กับมื้อนี้มาเห็นมาเล่นปลาในคลองนะครับเด้อ จอดรถเบิงด่านบนนะครับจอดรถเบิงด่านบนแล้วแนบลงมานะครับเห็นแต่แหน่ๆเห็นแต่ปลากระเสงน้ำยืนๆลงมานี่ อ่ามากเลยเพิ่นว่าแต่เพิ่นลงมาบ่แม่นครับพี่น้องครับมันหลายสั่นแห้งมันเป็นปลากระเสก แบบหลายปีครับแบบสะสมสะสมสะสมมันบ่มีแต่ด่านบนหรอกข้างล่างมันก็มีครับมันติดดินพอดี นั่นคืออุปสรรคอย่างใหญ่เลยครับมื้อนี้ถือว่าใหญ่แห้ง
มาก็มาแล้วมาโหลดเนี่ย มาป้าที่ข่อยบ่มัก เรามักปลาสลิด
นี่ครับพี่น้องครับนี่เห็นว่านี่นี่โอนในเบิร์ดครับเด้อ
เป็นตายานพวกพี่น้องเอ้ย
อันที่โอนบอกเมื่อกี้ครับนี่คืออันนี้แหละนี่หากมัน เปิ้นปั่นมาตั้งแต่ได้น้ำบุญเบิ่ง
มันอยู่ใต้ปัตตภี
อู้
อันนี้สั้นทึ่ง
ยาวเลย
อันเห็นเขียวๆนั่นสั้นที่แรก
อ่า มันจะมีอีกสั้นสั้นสั้นนี้ครับนี่
บ่สั้นดีแล้วแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับมันจะมีสั้นสั้นนี้ครับเด้อนี่ นี่เครื่องไต่เบิ่งทีละ
มันแม่หนังนี่
มาครับมาพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเด้อผลงานมื้อนี้สีออกจังไหนนะครับเด้ออันนี้คือเปิดประเดิมหมายคลองเป็นฤดูกาลแรกของปีหกห้าครับปีเขาได้ลงคลองกัน ลุยคลองกันแบบหนักๆเลยไปมาลุ้นกันมั้งครับ นะครับพี่น้องครับกะประมาณนั้นละนั่นคือวิธีการที่เฮาลือมาเฮาเฮ็ดมานะครับเด้ออันนี้ก็เป็นขั้นตอนอีกสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนการใส่แหมีพี่น้องหลายคนเนาะคอมเมนต์มาว่าเฮ็ดวิธีใดเฮ็ดวิธีใด นี่นะครับเพียงสิละเฮ็ดวิธีใดก็ได้ครับพี่น้องครับให้ปลามันมาอยู่ในด่างเฮานี่ก่อนนั่นคือเฮาอ้อมไว้แล้วเออนั่นคืออันดับแรกนะครับเด้ออันนั้นคือสูตรไผสูตรมันแล้วแต่ถนัดความถนัดของเจ้าของ อ่าพอขั้นตอนต่อไปนี่แหละเฮาก็หาตำแหน่งที่เฮาใส่แหได้ นี่หาตำแหน่งที่ใส่แห ทีมงานเฮาเลือกเลือกจุดนี้ครับว่าเป็นจุดจุดที่เหมาะสมที่สุด อ่า ความมักจุดนี้
หมองนี้เป็นหมองมีปะ
มื้อนี้ก็สิได้ใส่วิธีการงมเอาครับ
นั่นได้รัก
อ่าเนื่องจากเฮาปีนก่อนมาบ่เห็นปลาพะโต อ่าเห็นแต่ปลาสลิดมันบอนขึ้นบอนขึ้นจับได้แต่ปลาสลิด อ่าก็เลยได้ใส่วิธีการงมครับสำหรับมื้อนี้
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมกับบ่มี
ตาบ่เหลี่ยมก็บ่มี ตาแดงก็บ่เห็น
ตาขาวๆกับบ่ ตาถั่วๆกับบ่มี
ลูกต้องเหยียบถือป้าอย่างดอกครับอยู่ด่างหัวหน้าโตปิ๊ปี้คนว่าเป็นปลาตอง
เอาสีเหลืองเขามาซะ
ก่อนเพิ่นเอาปลาอยู่
แท้ล่ะ อันนั้นปลาอยู่
จากมันโอ้ยมันสัมปะไก่หลุดเว้ย
มานี่
โอ้โหเดือปะตองเลยปะตองไง
ปลาตองครับเป็นปลาตองอีหลีซ้ำ แต่มันใหญ่เด้
ใจก็ใจแห้งโพด
ปลาต้องนี่บ่สูนกู
อันตำนี้คนละสามโต้ก็พออยู่เด้นี่
กูว่าคือคือปลาคอมันเบิดไป
อยู่ปานใดเนาะนี่เนาะ อยู่ข้างใดเนาะนี่เด้ด้างเพียนใดหน่อยเนาะ
ปลาต้องละจ้ะ ปลาต้องนี่ตัวนี้
เบิ่ง
ห่อห่อห่อไว้เดี๋ยวบางทีอุ้นมันหลังหลังนอกขึ้นนอกเลยไหม
เอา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 ออกเอาของตีนเลย
ห่อห่อไว้เลยบ่ได้บ่
โอ้ตัวใหญ่ดี
เอาเสียบผูไว้กัน ได้เหลือเป็นสุดบ่ได้
ปลาต้องนี่ตัวใหญ่
คือต่ออยู่ตัวใหญ่
นั่นน่ะโอ้เป็นถุงเนาะ
ได้จะได้
ลงไปเอานะครับเปิดประเดิมครับพี่น้องครับเป็นปลาตองนะครับเด้อ
ได้จะได้โพด
แต่ใส่ใหญ่เลยครับอ่าขึ้นนอกเลย
เดี๋ยวก่อนห่วย มาเบิ่งทางนี้ให้แน่
นี่นี่ทางนี้ไม่ได้ปิดกันนี่ทางนี้นี่
ทางพ่อนอนทางพี่หลอกนี่
ต่างเงิน
เดี๋ยวสีเนาะ
ปีทั้งปียัง
มีเดียว
โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ปิดแหแล้วครับเด้อ สนิทละ
แยกแหแยกดัง
มีปลาบ่มีปลาแล้วลุ่นบ้างครับอันนี้เป็นปลาในคลองนะครับเนาะลุ่นการลุ่นก็คือสิบ่ได้ลุ่นในห้วยครับเนื่องจากปลาในคลองกับปลาในห้วยมันก็สิลักษณะเอ่อแต่ละชนิดมันมันมันบ่คือกัน มาเบิ่งครับคลองนี้นะครับเด้อเป็นคลองผักกระเสงน้ำล้วนๆครับ เบิ่งบริบทด้านข้าง
เป็นบ้าจนหนาว
มาเดี๋ยว
เป็นมาจนหนาว
งมปลาได้ครับจะได้ปลาหลายปลาหน่อยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับไปไปจับเบิ่งปลากันเลย
ที่แหอยู่ในเจ้าบ่เจ้าคือเหยียบอยู่แต่หม่องเก่า
กับเราตอนนี้มีคนลงสองคนนะครับเด้อลุงตองอยู่กลางเห
ปลาสลิดกับแม่ใหญ่อยู่เว้ยแต่บุ้ยมองออก
นั่นพอวิรัตครับโลกนาเฮีย
บ่เหยียบจังไดมันเป็นป้าจากป้าหยังตัวป้าหยังดึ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 ง
นี่ก็มุดได้สีเจ้านั่นเหยียบบ่ไล่ไปให้ตัวอื่น
ไม่ค่อยมุดบ่
เจ้าของบ่มุด
ค่อยมุดค่อยก็มุดวะ เดี๋ยว
เอาลุงตอง เอียง
กระซัง
โอ้ย ปลาตองหน่อย ว่าแต่ปลาตองใหญ่ว่าแต่ปลาตองใหญ่รุ่นสำลุงตองพุ่นเอา
เอาสำนีก่อน
พูดเออนั่นตอนนั้นตัวใหญ่อยู่
นี่ เอา นี่
<laughs> เปิดมาเริ่มให้เป็นปลาตองครับสำหรับปลาในแหนะครับเด้อ
เจ้าให้ข่อยมุดข่อยก็มุดตัวเนาะ
เจ้า
โอ้ยเนาะ
ไล่ไปตะบืนมุดแน่
โอ้ยปลาสลิดก็ได้เอาตัวเนาะ
เฮ้ย
มันปั้นอีกแล้ว มันมาถึงปะนี่ปลาสลิดก็ต้องเอา
โอ้นี่หมอปลาข้อง
ปลาคล้องคือปลาคล้อง
นี่หมอปลาข้อง
เอาหาหาป้านี่ซอยกันเนี่ยอยู่อยู่นี่ละ
อะ
ป้าต้องหรือป้าหยังดอกมันไปดุดดุด
ปลาต้องล่ะข่อย
อันนี้ขึ้น
นี่นี่อยู่
กูเอาอยู่มันบ่ได้
นานแฮ
นี่ละนี่
มันปูเลงปูเลงไปมาอุ้ยอุ้ยตัวนี้เดี๋ยว
อุ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปหยัง
ตัวใหญ่ดิ
เป็นปลากอกหลุดไปทางไหน
ปลาคอหรือปลาสลิดนี่ละเอ้ยหรือปลาต้องนี่ละปลาใหญ่
มันหลุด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 อยู่จิตเต้นลมมันเหยียบบ่อยู่อือมันรู้บอกคือปลา
พอพอ
นี่ไป
ตองกับปลา
พอปลาสลิดไปหยังนั่น
ไปนี่
คือหลังปลาตองกับปลานั่นเว้ย
สลิดสลิด
บ่ตัวสลิดบ่ทันเอา
แน่มันสิหายได้นี่
หาบ่เห็นเลย
ปลาใหญ่อยู่นี่
เอาหาเบิ่งป้าไง
เหยียบบ่ทันมัน
มันใหญ่เลยกันเป็นปลาต้องก็ใหญ่ซ้ำตัวนั้น
ตัวใหญ่อยู่ปลาตองตัวใหญ่ปลาตองล่ะมันหลังมันคมๆหลังมันคมๆหลังมันคม
อืม นะพอหาบ่ได้ป้าหยังเลยนี่ต้น นี่นี่นี่
บาดบาดบาด
ๆไหนวะ
เออ
บาดตีนไหน
เอาเอาก็ได้เอานี่มัน
ไหน
เป็นนิโปนิโปลงไปเลยก็ได้นิโปเออข้างนี้
หาบ่เห็นเดี๋ยว
นี่นี่แหละลงไปเลยลงไปจับเอาก็ได้
นี่นะ บ่ปล่อยเบิ่งเฮาเบิ่งก่อนมันเป็นได
เนี่ยเออนี่ มันนอนปีแล้ว
มันนอนเจ็บเลย
มันนอนแจบแล้วกัน
นอนเจ็บใส่สีย่องหาบ่เห็น
นี่เนาะ
บ่เห็นจะดีบ่มีได
เอาเอายายเดี๋ยวตัวข้าวออกเด้
เดี๋ยวก่อนโอ้พี่พี่พี่เดี๋ยวก่อน
งอจะยำด้นยังวะลงเลย
เดี๋ยวก่อน ตัวนี้ป้าหยัง
ปลาสลิด กับปลาสลิด
ปลาสลิดหรือปลาตอง
สลิด
ปลาสลิดบ่
สลิด
โอ้ย ไหนล่ะ
พอแล้วลงตัวไม้ครับเด้อ
ตัวไม่ปลาสลิดคือเก่าละ
นั่น นั่นแหละแต่เขาเอานี่สลิดแท้ครับเป็นโต้ที่โอนเหยียบเด้สลิดครับ
ปลาสลิด ปลาสลิดกับมันใหญ่โพดเนาะ
เพิ่นไล่ ปลาอย่างดอกใหญ่ๆใหญ่ๆมากเพิ่นว่า อีไทยหายไปเลย อีไทยครับต้นแรกครับ
โอ้โหไทยตัวแหลมด้วย
เริ่มแล้วครับแหน่ตอนนี้แหเริ่มเจ็บเริ่มสิได้ไปไทยโอ้ย โอ้ย โอ้ยยังเดีย
โอ้ ปลาสลิดโอ้
พี่เราบอกว่าลงเอาไงอยู่ตัวใหญ่
เอา
ใหญ่กว่าปลาไทยทั่วบ่นี่
ปลาสลิดกับตัวใหญ่ปลาไทยกับแม่ใหญ่เอานู่นปลาอย่าง
อืมเอา
พี่ใหญ่กว่าปลาไทยอีก
นี้
บ่แต่ว่าปลาตัวหนึ่งน่ะมันเป็นปลา เป็นปลาต้องกับปลาตัวต้องไง
ปลาตองใหญ่อยู่
ไปหลุดหลุด
แต่มันไปเร็วแห้งมันดูด
เหยียบบ่อยู่
ไปเหยียบหลังมันอยู่
โอ้ปลาสลิดตัวนี้ใหญ่ๆกูไปไทยขึ้นมาพร้อมกันเมื่อกี้ใหญ่กว่าอีก
ใหญ่กว่าปลาตองตัวนั้นเว้ย แล้วปื้อปื้อ
กันตัวใหญ่จังซี่มันก็เป็นตาเอา
ดำบือบือ
ก็แต่ลิดอยู่
อยู่แหละ
เออ
มาสิลิกับตัวใหญ่
พอเวลาเพิ่นนำปลาของเพิ่นมาครับ
ให้ลุงตอกเหยียบเบิ่งเบิ่งเป็นไง
ผลแนมโดนเติบแล้วตอนนี้
ที่เหยียบแล้วก็แก่ๆขึ้นเบิ่งกูเหยียบปลาสลิดกลัวแต่ปลาไทยแม่นี่ บัดเอาขึ้นมาผัดปลาสลิดโอ้ย
อ้าว ไอ้ ปีครับปีมาปีแล้วเออ ไทยอีกแล้ว
ไทย
โอ้
ไปไทยแม่
โอ้ยไทยแต่รุ่นนี้จังซี่เลยบ่
เขายังว่าไปไทยแถวนี้มีตัวนี้
ใหญ่แฮงครับตัวนี้
พี่ใกล้กับตัวนี้ นี่ตัวงามเลย
มันหนาวเนี่ยเนาะมันสิ
อืมแต่ว่าพี่ จะไหนจะมีปลาสลิด
ถึงประตูเลย
ผู้ใดผู้ใดมันมาไทยมันได้จังหาตู้วันนี้เด้อหกตู้นี้เด้อ
แต่ว่าจะไหนจะมีปลา
ปลาอยู่ตั้งหน้าแหแล้วบ่ฝรั่งแหบ่คือบ่เห็นปูเอาปลาหลังแหขึ้น
ปีกายมันบ่มีเลยปลาสลิด
อีหยังที่เรียนมาอีกก่อน
ปีนี้มันมาจากไส
อะ
อีหยัง
เจอยัง
ป้ายังที่เรียนว่าสลิดล่ะคือน้อยๆเท่าสองนิ้วบ่เอาซ้ำดอกคือ
สลิด
ปล่อยแต่ผู้อื่นเฮ็ดด้วย
เอาถือบ่หอยสลีแน่นี่ได้มั้ย
เอาเอาไปเพิ่นลงเอานั่น
หรือบุญเบิ่งไงต่อ
สลิดก็ออกมาเลย
หอยสลีด้วยสมีก็ถือว่า
ลุงหงอกลงแล้วครับ มีที่ไหนได้มุดปลาสลิด
บ่แม่น
ขาวขาว
เอา เอาบอก
ขาขึ้น
เอาบอกหอยใส่กระสังนี่
เอาเดี๋ยวรอบบึกปลากันก่อน อ่าสลิดตัวนี้ใหญ่ที่สุดครับพี่ มันบ่ได้หน่อยเด้
เสียที่บ่ดำ
เออแต่แต่ตัวดำเหมือนใหญ่เนี่ยให้เอาลงบ่ โอ้ผุนเอาลง
ขึ้นดีได้ ตัวใหญ่ดับมือปืนด้วย
เอียง ฮะ
บ่ได้ดอกฟ้าหยังดอกต้นน้อย
มานิดหน่อย
บ่รู้ว่าปลาเข็ง
มันเป็นแต่ซุ่นๆก็เลยเอามือตบหามันผีต้มมัน
นี่ครับพี่น้องครับป้าคว้างกับประมาณนี้แหละปลาคิงกับมาครับวันนี้
มีหยดปลาเข็ง โว้ย
ลุงต้องนะลุงต้องลงอีกผู้นึงครับมาเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปไทยแล้วโอนลบโอนมาสองตัวเขากลางเฮียน่ะ ลบโอนมาอยู่เมื่อกี้
โอ้ย โอ้ย
นี่ต้องสันหลังยังไงยังสิ
ไปทางโอ้โห
ต้อง
โอ้ยอยากจะต้น
ปลาตอง เฮ็ดตัวนั้นบ่ถ้าเฮาเราอยู่
ต้องสันหลังนั่นนะ นั่นแหละยุ่งหันแหละสองสามโต้นั่นยุ่งหันเลย อ่อนไปยืนอยู่หันที่อ่อนบอกว่ามีเปิดไปเปิดไป
ปลากระเดือดตีเขาดิ้น สบใต้เฮียอยู่หั่น
หนานลูกตอกลงนะครับ เป็นเดินลงสลิดไปสิลงอยู่บ่ ลุงตอก เดี๋ยวรอรอบเบิ่งเพิ่ง
ปลาหน่อยเราบ่ลงนะ
หนึ่งที
มันจะเป็นปลาพวกเพื่อน
อ้าว มาแล้ว
ฝีมือของเรา
วันไหนปลาสลิดดำขึ้นมา
ฝีมือเรา
เออดำหน่อยโพด
ดำ ดำเป็นเจ้าของเลยกูบอก
ล่า เล่าก็จะเป็นต้องลงคือกัน กัน
ฝีมือเรา
กันบ่ลงปลาสลิดล่าสิบ่ได้จับพ่อโตได้มื้อนี้
แต่มันผู้หญิงขาดเด็ก
ฝีมือของเราสุดยอดเลย
ฮอดมื้อนี้เราสิเรียกกินบ่ได้
ด้วยสลิดดำเพิ่น
ขืนบ่ลงปลาสลิดบ่ได้กินแรงแท้
คุณลีด
บ่มี
ลุงออกลงอยู่ไทยเฮียครับ
บางลูกหมอกกับป้าสิ
ลงลงผู้หนึ่งตอนนี้ นี่อยู่ตรงนี้ครับนี่
ไอ้ลูกเดียวที ไปทางไหนก็ลองสิ
ส่วนปลาที่โอนได้ตอนนี้มันมันตายแล้วครับปลานี่คือปลาอยู่ในด่างเพราะฉะนั้นใส่กระสังอยู่
ปลาสลิดหรือไปไทย
ปูน
ปลาสลิดหรือไปไทย โอ้โหไปเที่ยวกับเจ้า
ว่าเสียม
เสียม
คือหาพ่อ
เออ
หาจนพอเนาะ
หน่อยซ้ำนี่ น้ำเห็น เบิ่งสลิดโอ้นั่น
ดิ้นลมแห้งพังไหนวะเอาบ่อยู่ ไปก่อนแล้วจะค่อยอันนี้
ปลา ตองตัวนี้ยกให้เป็นปลาตองที่ใหญ่ที่สุดละตอนนี้ ว่ามันเป็นหลังหลังขึ้นนอกเลยครับ
ก่อยก่อยพี่น้องก่อย
น่ ปลาตองติดด่างเพิ่นเอา
เห็ดบ่
หญ้าหัดไว้
เห็ดบ่เป็นแต่ก่อยเหนียวเหรอพี่น้อง
อยากจะได้ก่อยเหนียวเนาะ
โอ้ครับพี่น้องครับผลงานมื้อนี้ออกออกแนวตลกเลยครับ เออ คือเป็นสันแต่ป้าหลายเด้ครับ บอกไปทางนี้กันอยู่ครับว่าป้าหลายมันเฮ็ดเอาบ่ได้นะครับมันมันมันหนาหนาเกินไป
กินฟันก็บ่ได้ แล้วไปหลายโพดบ่ไปทำไมเขากีมันก็ได้ไปไหน
หามันออกได้บ่
เขากีแน่ก็ล่อน อย่ากีผู้เดียวหลาย มึงบวชมึงบวชใกล้โพด
อ๋อ ใหญ่วะอู้ปลาปลาไก่
เขาว่าจะประกาศแล้วเขาจับ
นั่นดีใหญ่แห้งเลย
กันน้องมัน
มันไงจะห้องบ่ น้องห้องบ่เนาะ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานด้านบนครับเอาไปเทให้เบิ่งด้านบนนะครับเด้อป้านี่น้อย บอกแล้วให้รุ่นรุ่นตามลักษณะของปลาข้องครับกับประมาณนี้ล่ะ <laughs> บ่ได้พิเศษอีหยังมากมายไปเดี๋ยวไปเทเบิ่งด้านบนครับ ครับนี่นะครับเด้อ นี่แหละ ซ้ำนี่แหละ <laughs> บ่ทันได้แบ่งออกไปให้กินได้อันนี้คือซ้ำนี่เลยครับนี่นี่คือถึงเบิดละ ปลานับตัวได้ปลาอีไทย สองโตครับปลาตองสามโตปลานันบ่อนในแหจ้ะวะ นี่ครับประมาณนี้แหละ
เฮ็ดเต็มที่แล้วพี่น้อง
<laughs> อิ่มบัดนี้อิ่ม
โอ้ซึกแล้วป้าในห้อง
บ่มันระบาดผักสีน้ำมันถูกแค่โพดมันหลายสัตว์
อยากเขาอืม
จะว่ามันซื้อทั้งนอนหลงบ่เนี่ยวะ
เอาสอนได้กันเบิดทุกคนยัง
คนตาเฮามัน
แล้ว
เอา
บ่ดีสลายแล้วบอกไปจุดไหน
มาครับมาเป็นน้องครับมากินข้าวครับ
เนี่ย
พร้อมเสิร์ฟเมนูเก่าครับบ่ได้กิน
ก็เลยคิดบ่คิดบ่ฮู้คิดบ่ทันเนี่ย
ไอ้ไอ้
หลายมื้อ
ไอ้จะว่าจะหาผักบดิบ
บ่มี
นี่เด้
ละพักเดี๋ยวไปยึดเงินเว้ย
ผักกระเด้าหมหม
แต่ก็ได้หลายเถอะ
มากินข้าวในกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่
ลงมาเลย
ได้ก็กินบ่ได้ก็กินคือเก่าละ
กับเท่านั้นแหละเนาะ
อืม
แม่นบ่เนาะดอกแดงๆมันแม่นปันบ่เนาะ
มื้อนี้ก็มามวยเก่าอีกอะ
มันไปแล้วเมื่อย
เออ
ขายเบิดอยู่ป่าพี่น้อง
มื้อนี้ก็คุ้มตาเขียวคือเก่า
ขายเบิดอยู่ป่าคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
มันก็มีมือหมานมือบ่หมานละ
มันหลายแต่มือบ่หมานหลายกว่ามือบ่หมานมันหลายกว่ามือหมานเลยจีนี่
มันบ่แม่นหวยเดียวกันปานใดเด้
ดูโพดมันก็ดูไป
มันยำแห้งอะไรนี่
ก็อยากได้ซุมือแล้วแต่มันแห่งบ่หมาน
ยังไงแล้ว
เดี๋ยวปีนี้ขี่ไล่เนี่ยอยู่ไรป่ะ
มามือใดก็ได้คักเด้อ
พี่ใกล้บ่ขี่ไล่อืม ได้อยู่นั่นยังบ่ได้ดูจำพี่ใกล้
หาปลามามีปีก่อนน่ะ ตัวสุปี
พอจะตัวใหญ่บ่
ต่อจะบักจัมโบ้ไทยงามโพด ตะเพียนยี่สิบโตไพ่แหขึ้นช่างนั่นจม
อืม ไอ้กลมก็ได้ด้วย
แต่หอดโกงจะหัวมีปลาตะเพียนเนาะ
อืม
อืม
เขาบ่อยู่หันเอาเด้ เขาปลูก อิหยังแล้วนะครับเขาบ่อยู่เหรอ
กลายเป็นสวนทุเรียน
บอกมันฝรั่ง
บ่ปลูกมันปลูกหยังไปแล้วแสดงว่าบ่อยู่แล้วคน ไปเบิ่งมื้อนั้น
หัวมันใต้ยังไงบุญ
บ่ ตัวได้ไม่ได้
หัวคือ
เมื่อไหร่เป็นเมียตายเนาะ
ผัวได้ดีเหรอตัว มันจะได้ไปส่องเมียเขาเนี่ย
ยังแบบว่า
ปันได้ซิม
อืม หอมเนาะ
อืม
เงินปรุงมากินเลยนะอืมเราเรากินแหนมากิน เขาบอกให้ใส่จองหัวเม็ด
กินเด้ามันจะขม
เนี่ยบริตมมันบ่แสบเลย
เสียบไปหน่อยเดียว
ลงสาวเลย
รสชาติอาหารเปลี่ยนใหม่เลย
ฉันสุกจอย
รสชาติอาหารเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนให้เปลี่ยนเลย
กูสวบไปเลยเดียว แก้สุกสาม
เสียบไปข้าวเดียว
มันหาย
หมดแต่ไปนั่งทางในเบิ่งทั้งผีเขากินไปแล้ว ก็มัน อันมองหันมองนี่นี่ก็มัน หลงตัว
มันเช้าก็ให้พระเวทเข้าบ้านบ้างไม่เช้า เนี่ยพอกล้องไม่ให้พระเวทเข้าบ้าน
พระเวทอยู่ไส
ปลาเวทยังมันเขาบ้านอยู่
คนโตจากสไลเทียเราไปอยู่บันไดมา
บ่ตายเลย ไปวิดก็ได้
คนบ่หัวเสียหัวบ่
พระเวทดีกล้องบ่
พระเวทอี
มีกบ
อันนี้
หืม
อีอย่างอีนก อีนกที่โกงนี่
โอ้ แล้วเอากวน
นั่นพระเวท
<laughs>
เฮ้ย มอไซค์ลม หลงขวน อืม
ว่าขลุ่มดูๆซ้ำ อยู่ทั้งบ้านผู้หนึงนั่นสิโทษเอาควรบ่เนาะ
ตัวน้องตัวตัวน้อง มากวน
ที่หนึ่งจากหลุมสุไรเสีย พวกขวนจะสมุมมองเสียวขวน
วันนี้ฐานละ
เอาว่ามันสิ้นปีก่อนค่อยเอาขวนทีเดียวเขาว่า โอ้ย ระวังให้ดีเลย ไปหลุมไก่มองได้งานเขาอยู่เลย
อืม
อืม
ไปห่วยได้มืออื่น
จันบ่
บ้านบ้านบ้านที่นู่นหลายวิจิตร
บ่ได้ว่าเลยกินนู่น ไปลืมป้าก่อน
อืม
ไปไต่ลำนะครับ
อืมในบ้านทำเอาบ่แล้ว
บ้าน บ้านเราคือที่นู่นก็เว้นมันขึ้นไต่ที่นู่นวะ
อืม ใส่ป่าด้วยบัด
เราคือเราขึ้นทางสี บ้านเมียมายึดออด อยู่บุษ
โอ้
มันหน่อยฟังมาหาปูนี่นะ มันมันใหม่
ขุดมันนี่เดียว
ไปถึงบ่เสร็จบ่
บ้านมันอยู่หันเนาะ
มันบ่แม่นแก้วตาเฮาเด้อ
บ้านมัน
มันจะระเบิดอะไรนั่น
อืมมาทางบัวเสียบ้านมันมาทางทางรถไฟพี่
เอา รถกินน้ำมัน
ผมทางรถไฟรอทางรถไฟพี่เฮียนเฮียนมัน
ขุดมันนกน้ำเลย
อืม
มันลงไปส่งจ้องหลายโพด
งามบ่เนาะ
มันแม่น
ยอดตัดเลยเนาะ
อืม
อืม เออ มันแม่นคนคนอหยังอยู่ในสองจอมมัน มันขายมันบ่แม่นคนลาว
ไทยก็มีลาวก็มี
แม่นคนลาวมัน
คอมเมนต์ก็มี
อันนั้น
หลายแต่คอมเมนต์ล่ะ
คนคนไทยล่ะ
มันบอกอหยัง กัมพูชาบ่แม่นบ่คนมอญ
เขาอื่นเนี่ย
ครับพี่หอมแห้งเลย
ไทยก็มี แต่ว่ามัน
แต่ ป่ายป่ายรถเปียบกับป่ายมอเตอร์ไซค์จังบอกป่ายประเทศเขา
อืม
หลายแฮะ
หืม เขาขายอยู่
มันเป็นพังขางเขาบ่แม่นบ่อันที่มันขาย
ตัวตัวหนังสือน้ำป่ายดาว
ของตาเฮาล่ะแต่มันแห่ง
ฟัง ฟังไทย
อยู่ ตลาดอันนี้
ช่องจอมนะ
เอ้าเขา
โอ้ย
เขาเขาเขาเต็มหมอกินสวยกันเนี่ย
สองจอมสองสังงำ สองสังงำมันขางเขา
อืม
สองจอมของขางเขาเนาะ
อืม
อย่าเปิดให้เขาผมมาขายเนาะ
ต้องจะน้ำค่อย
ที่ตลาดเจรี
มองค่อยลงไปจะเป็นของเขา
อืม
มองสูงอยู่ตำรวจรัฐเรื่องของเจ้า
อยากลุกไปหาเขาหัวหน้าเว้ย
อืม
เฮาไปเฮาซองมองตัว
ยกมาหาเขาก็ค่าร้านยี่สิบบาทสมัยตะกี้เลย
ยี่สิบบาทก็พอลงไปอยู่
เนาะ
คือไป
อยากไปหา
อัน
ของป่ากินเลย
สองเมกไปทั้งสื่อของปลานะ
ไปกับยายบุญกับยายบี้ไปจีบขับไป ไปหอสามโมงแรมเขาบ่ให้ไปเนาะเขาแต่ว่ายังไป
ตลาดเขาเป็นตะสื่อเด้อ
เขาว่าจะไปเล่นพวกเล่นคาสิโนนะ
ของหลาย
เขาว่าบ่แม่นดอกมาเที่ยว
ก็บ่บานแน่มึงหนาคน
บัดนี้เอามันหายมันบอกเขาว่าบ่ไปของลุงเขาว่าจะซองไหมเขาว่า
อืม
มันก็ยืนยันว่ามันให้เขาไปซองเบิ่ง
รถจอดไปประเทศตาของขี่รถของเขาไป
ไปซองมันสิอุดขุมมึงเนาะ ตำลูกกูไปใจเนาะใกล้ก็ตื่นบ่
ไปสังฆทานพี่นั่น
แน่มึงหนาผู้สิมีเงินไปเล่นเนาะ
มันจะเขาไปกับอาจารย์อยู่
โอ้คือเออดี
อืม
อีหลีตัว ตำรวจมันก็ให้ซองมึงอยู่เด้อแต่มันบ่ลงไปไหนผมไปซองมึงหมองข่อย
มันกันจะเขาไปกับเสียยี่สิบบาทแล้วหัน
เออ
สมัยสังฆทานแล้วหัน
บ่มีให้ไปเนี่ย มีอยู่สามหมื่นเลยไปเล่นเนี่ย
มันใกล้ถ้าเฮามันฉันบ่ใกล้ของไปตลาด
ต้องได้บักคำบอกได้บักคำป้อม ไม่ต้องห้ามหลายโพด สอบละสี่สิบบาท
ทำไมเฮ็ดยา
เอาแคมปั๊ม
ตามความครับ
อย่าลืมว่ายา
ครับยอดไว้
ขามป้อมดีเด้อตอนนี้
ยอดไว้ครับไอ้
อืม
อันนั้น ไอ้อิหยัง
มะกอก
กระบ้อง
มะกอกบ่ครับป้อม
กระบ้อง
มันบ่มาสมอ
ขายดีครับกระบ้อง อืม
เออ
มันสมอ
อยากเว้ย
สมอบ่ครับป้อม
มะขาม
สมุนไพรเด้อ
สมุนไพรเขา
สมอยยังโบราณสบักคำป้อมคำป้อมหลายแห่งดี ให้ยาก็หลาย
อืม
พยา
ตื่นมามุ้งเสียงนอนเย็นๆ
ขอยกินสมุนขอยกิน
ไป อันนี้คือตัว
ขอยกินเย็นขอยกินสมุนไพรกันตัว
ไปยำนี่เขียดหมูเด้อ